คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับจากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะมาพบกัน ในชุดของสองตัวล่างนะ สองสูตรเอามาชนกันนะครับ สองสูตรมาจากไหนนะครับสองสูตรก็มาจากคลิปเก่านะครับ คือ เลขชุดที่หนึ่งนะ ชุดที่หนึ่งคือชุดนี้นะฮะ แล้วก็ชุดสอง ชุดสองคือชุดนี้นะฮะ ซึ่งทั้งสองสูตรนี้นะฮะ มันก็จะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว นะทั้งสองชุดนะ คือมีเลขที่ตรงกันแล้วก็ออกเป็นรางวัล เลขท้ายสองตัวเนี่ย หนึ่งตัวนะครับ ทีนี้ทำยังไงนะเราก็เอาสถิติทั้งสองชุดเนี่ยมารวมกันตัวไหนซ้ำกัน เราก็เอาออกมานะครับ ก็ออกมาตามนี้นะ ออกมาตามนี้ เราก็เอาเลขท้ายสองตัวเนี่ย มารวมกันซะนะครับแล้วก็จับชุดใหม่นะครับ ดูกันเลยนะครับ ที่ซ้ำกันมีเลขไหนบ้างนะ ก็มีเลขแปด นะครับ แปดซ้ำกันเอามาหนึ่งตัวนะครับ สามซ้ำกัน เอามาหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปเลขสี่ก็มีซ้ำนะครับเอามาหนึ่งตัวนะครับถือว่าเป็นเลขเด่นนะครับ เลขห้า ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นนะครับ เลขเจ็ด ซ้ำกันก็ถือว่าเป็นเลขเด่นนะครับดึงมาหนึ่งตัวนะฮะ ส่วนที่ไม่ซ้ำกันนะ ก็เอาออกไปก่อนนะแต่ ถ้าเผื่อใครชอบจะเอาติดไว้ก็ได้นะครับ นะมีหก มีหนึ่งมีเก้านี่มันจะไม่ซ้ำกัน ก็ตัดออกไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะเอาลงมานะ จัดเรียงเสียใหม่นะครับ โดยเอาเลข ห้ามาขึ้นก่อนก็แล้วกันนะครับ มีเลขห้า มีเลขแปด มีเลขเจ็ด มีเลขสี่ มีเลขสามนะครับ มีเลขทั้งหมดอยู่ ห้าตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับคู่ นะครับ ขอเลื่อนไปข้างบนเลยนะเพราะเดี๋ยวจะ เขียนไม่พอนะครับ จับคู่เลยนะครับ มีห้าแปด มีห้าเจ็ด ห้าสี่ มีห้าสาม ครับ มี แปดเจ็ด แปดสี่ แปดสาม ต่อไปก็มีสี่เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดสาม มีสี่สาม นะครับ นะครับก็จะมีประมาณนี้นะ ห้าแปดห้าเจ็ดห้าสี่ห้าสาม แปดเจ็ดแปดสี่แปดสาม เจ็ดสี่เจ็ดสาม แล้วก็สี่สามนะครับ ประจำวันที่หนึ่ง เมษายนหกแปดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กลับด้วยนะไม่ได้วางหลักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับกรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ